นี่ครับ งานนี้พาเล่นโคลนแล้วชายบ้านนา พาทีมงานเล่นโคลนแล้วครับ ต่อ มีลื่นอ่ะงานเนี้ยโอ้เปื้อนแล้วน้องนนท์ <laughs> ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดำซิงครับ <laughs> ดูครับ น้องนนท์เล่นท่ายากไหมเนี่ย ฟรีไหมจะลื่นไหม ดูครับเล่นโคลนครับมีแต่โคลน งานเนี่ยมอมแมมกันแน่นอนครับ ทีมงานรถหกล้อ เดี๋ยวมีแต่น้ำว้า โดนเนยกับบารถเองเองไม่ต้องห่วงด้านข้างอะ ผสมน้ำแล้ว
แม่
เอา
ไป
วัว ออกนิ่มๆเลยอะ ออกนิ่มๆเลยครับเจ้าขุนทองครับเฮ้ยเจ้าขุนทองมาสันเจ้าขุนเงิน อ่าเจ้าขุนทองค่ะ
ลงไปแล้ว
สบายสบาย สบาย ดูครับ จานชายครับเล่นโคลนครับ เสียบอย
รถไหลประชาชน
เสียบอยรถไหลเสียบอย เสียบอยรถไหลเสียบอย โคลนทั้งนั้นเลยอ่ะ
กูอัดพงเลย
อู้
เฮ้ย
เออ สุดจัด นี่ ขี้โคลนครับต้องเลี้ยงขี้โคลนให้ดีครับผมไม่งั้นหล่นตามทางแน่นอน อู้ งานนี้ครับโคลนไม่ใช่น้อยเลยครับผม ดินเหนียวด้วยอ่ะ อู้มีน้ำด้วย อย่าบอกนะตักผสมน้ำอ่ะ จ้วพากันเล่นโคลนครับ เล่นคลี่อ่ะ ต่อธงฮานามิครับ งานนี้เขาก็บอกว่าจะตักโคลนออกไปให้หมดครับเนื่องจากจะเอาดินแห้งครับ เอาดินแห้งไปปูทางครับผมทำทาง ไอ้ นี่ ทางบ่อขึ้นแบบนี้ครับแข็งถือว่าสบายครับไม่หนืดไม่อะไรครับ อื้อน้ำออกแล้ว
มันมีไอ้นี่ไง มีผนังหินนะเอ็ก โดนหญ้าเยอะเยอะกว่าไงไม่งั้นโดนเต็มๆอ่ะ เรานี่แหละ
แป๊บนึง แน่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ออสเลยออสหักไม่ดีออสแกล้งอ่ะ
ดีนะไม่โดน
ออสกับตาช่วยนี่ป่านนี้ไอ้เอ็กนี่เต็มเต็มตัวแล้ว
เออไม่ได้เลย เดี๋ยวจำไว้จำไว้ รถมอไซค์อะรถมอไซค์อะเอาไว้เปล่า จำไว้เลย เอารถมอไซค์ตาชายนี้ เอารถมอไซค์ตาชายไปไว้นู่น ดีนะไม่โดนอ่ะดีนะมันมีกอหญ้า เออเนี่ยรถมอไซค์จะเอาไว้เปล่ารถมอไซค์อ่ะ
มาครับเราไปกับข้าว
ขับเป็นไหมเนี่ย
แต่เวลาลงช้าๆมันก็ มีมันแต่แต่คันเร่งนึงแต่ถ้ามันดับก็ปล่อยมันดับเลย ดับสตาร์ทใหม่
ผมจะขับเป็นไหมหัวหน้า
เอ๊ะ เดี๋ยวมึงเอาก่อน
ฮะ
อมอยู่นี่
เออ
อมอยู่นี่
ผมจะขับเป็นไหม พี่ให้ผมขับอ่ะ แล้วผมจะขับเป็นไหมเนี่ยเสียบอย รถเสียบอย แล้วผมจะขับเป็นไหมเนี่ยเสียบอยฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ